ค่ะพี่น้องเดี๋ยวเราเดินทางกลับบ้านกันเนาะค่ะ ขาลงบ่เท่าใดแต่ขาขึ้นนี่เกือบเหย้าตาย เมื่อกี้ก็เข้าไปขอพรเนาะค่ะ อยู่ในโบสถ์ในวิหารโดยเฉพาะพระพุทธรูปเนาะค่ะ องค์ดำเล็กๆเนาะค่ะ ที่ประดิษฐานอยู่ข้างในเนาะค่ะ มีความศักดิ์สิทธิ์อย่างมากเนาะค่ะ ของานได้งาน ขอเงินได้เงิน ขาข่อยสิบ่สั่นอีกบ่เบิ่ง ดูเจ้าเบิ่ง อู้ขนาดไปสกายวอล์กข่อยเห็นจังซี่ก็ขาสั่นแล้ว ค่ะ ฝั่งฝั่งทางขวาค่ะ ฝั่งซ้าย อ่ะลงซ้ายลงขวาแล้ว ขาสั่นเลยเด้ปกติแต่กี้บ่ย้านความสูงมันคุมื้อนี้ย้านความสูง รวยๆเด้อพี่น้อง รัฐบาลก็ให้โชคดี มาแหม่ตากล้องย่างให้มันทันแหม่ ให้แนวทางรัฐบาลเนาะค่ะพี่น้องก็ ลงให้ในคลิปวัดเขาไม้แดงเนาะค่ะพี่น้องก็ไปเบิ่งเอาเนาะค่ะสำหรับบางท่านก็ ถามแนวทางรัฐบาลมาเจี๊ยบบ่หวงดอกค่ะพี่น้องเพราะว่าจะถือบ่ถือข้อยก็บ่รู้คือกันข้อยก็ให้ไปมั่วๆล่ะ ถ้าอยากรวยให้ทำงาน ถ้าอยาก มีโชคมีลาภให้ทำบุญเนาะค่ะพี่น้องตามนั้นล่ะ เทศสิบสามกันว่าซั่น ทางวัดมาก็มาถือจังหวะ ยันมื้อแลงพุ่นละสองทุ่มเทศแล้วบ่เนี่ยอยากรวยให้ทำงาน อยากมีโชคมีลาภก็ให้ทำบุญ ปฏิบัติถือศีลห้าสวดมนต์ไหว้พระสร้างบารมีให้เจ้าของเดี๋ยวก็ตายละคนเฮา บ่มีไผอยู่ยืนดอกนะข้อยว่า อันนี้บ่เท่าใดขาขาสั่นเด้นี่คันเห็นสูงๆก็จะไปขึ้นสกายวอล์กเขาสิงโตใหม่แล้วไปฝึกจิตฝึกใจบ่ให้มันย้านความสูง พุ่นแล้ว บันไดนาคพี่น้องปกติแล้วก็จะมีนางรำไปรำอยู่หั่นข้อยเห็นมารำหลายคนอยู่ แต่ข้อยบ่เคยรำจักเทื่อแต่ข้อยสิรำ ก็อาจจะเป็นวัดเขาชมพูรำบ่ได้ดอกข้อมือเจ็บ ปีหนึ่งแล้วบ่ทันเซาข้อมือ เดี๋ยวก็เซาเดี๋ยวก็หายอยู่นี่ เลิกไว้เด้อปู่ไต่เมืองบาดาลไต่พิภพ องค์ใหญ่เลยนี่ จะคิดว่าอยู่นี่มีพญานาคบ่ มีละเนาะใครบอกเขาไม้แดงบ่มีพญานาคองค์สีขาวใหญ่พอ แต่อยู่นี่องค์สีทองแต่ข้อยคิดว่าองค์สีขาว ความคิดของข่อย องค์สีขาวใหญ่ด้วยอ้อมเขา บ่มีหยังให้ดอกพี่น้องพาเบิ่งนั่นเบิ่งนี่นำหมู่นั่นหมู่นี่แหละ พรใดที่ว่าดีพรใดที่ประเสริฐขอให้พี่น้อง FC ทุกๆคนของเจี๊ยบเนาะค่ะที่เคยร่วมทำบุญ สร้างบารมีมาเนาะค่ะพี่น้อง มีโชคมีลาภวิทย์หนี้วิทย์สินบ่มีหนี้เป็นอันประเสริฐเนาะค่ะพี่น้องกินจังใดอยู่จังใดก็ได้คนเฮา อยากไปฟังเทศน์อยู่จักสามสี่กันคือสิบ่มีเวลาสามสี่กันก็หาโมงแลงพุ่นละเพราะว่าตอนนี้ก็บ่ายแล้วหกโมงแลงพร้อมกันละชั่วโมงชั่วโมงกว่าชั่วโมงกันหนึ่งบรรยากาศ วัดเพิ่นก็เป็นบักเป็นบักเนาะเนาะมันเป็นเขาเพิ่นก็ต้องเพิ่นก็ต้องเฮ็ดเป็นขันเป็นขันเหมือนขันบันไดนะเห็นบ่มีอยู่ประมาณสามขันเฮ็ดเป็นบักแล้วก็ปลูกกุฏิกุฏิบ่มีลูกหมาว่าสิเก็บไปเลี้ยงสาธุค่ะมันย่างนำก้นหลวงตาเบิ่งพญานาคสองฝั่งองค์บักใหญ่รวยๆพี่น้องรวยๆข่อยขับรถกว่าข่อยสิถือเลขข่อยขับรถมื้อหนึ่งห้าหกร้อยโลน่ะเจ้าคิดเอาโลดถ้าใจบ่อยากทำบุญถ้าใจบ่แสวงหาบุญกุศลบ่แสวงหาบารมีอ่ะคนเฮามันบ่ขับรถมื้อหนึ่งสี่ห้าร้อยโลหรอกเบิ่งแต่ข่อยไปในระยะปีหนึ่งที่เจ้าติดตามข่อยสารพัดจังหวัดยังภาคเหนือข่อยบ่ทันไปแต่ว่าอีสานนี่ไปทั่วแล้วอืมเหลือภาคเหนือเชียงรายเดี๋ยวจะลงไปไหว้ปู่ยัสมันนคราชเนาะค่ะพี่น้องจังหวะเวลาดีๆปู่ยัสมันนคราชเนาะค่ะภาคใต้เนาะค่ะพี่น้องนาคแห่งทองทะเลเนาะค่ะปู่องค์ดำกับนาคทะเลเนาะค่ะปู่องค์ดำแสนสิริแล้วก็ปู่ยัสมันนคราชปู่ภุชงค์นคราชจะเป็นนาคแห่งทองทะเลเนาะค่ะพี่น้ององค์ที่เจี๊ยบนับถือตอนนี้ก็หาเงินจะไปสร้างปู่องค์ดำแสนสิริจันทาเนาะค่ะพี่น้อง FC ผู้ใดมีโชคมีลาภอยากร่วมทำบุญกะร่วมได้เนาะค่ะไปถวายเกศสร้างท่านปู่องค์ดำแสนสิริเนาะค่ะอยู่กับบินบุรีเนาะค่ะพี่น้องแล้วก็จะเปลี่ยนหลังคาเสมาเนาะค่ะโครงการต่อไปมีโชคมีลาภทำบุญร่วมบุญนำกันค่ะพี่น้องขอบคุณ FC ขอบคุณทุกๆท่านค่ะที่ติดตามค่ะพี่น้องเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าแล้วก็วัดใหม่ค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณค่ะ